แล้วครับผม มันนี่ ร้อยคลองขวางมาครับผมคลองขวาง คือเข้าไปตรงไปก็หนองแขมครับผมหนองแขม นี่ครับผม นี่ผม นี่คือ คลองขวางครับผมคลองขวางเด้อไฟแดงนี่โน่นสะพานไฟแดงนี่คือคลองขวางครับผม ขาเข้านะครับอันนี้คือขาออกครับผมขาออก อ่าที่รถจมน้ำพักกันไปอีกครับผมมันนี่ อ่าไป อืม ไม่มีไผนะครับผม ขับคนเดียวครับผมขับคนเดียว <laughs> โอ้ไม่มีตุ๊กตาครับผมหาตุ๊กตาไม่มีครับผม ตุ๊กตาไม่มีเลยครับมันนี่ เออมาเด้อไผจะเป็นตุ๊กตาซ้อนท้ายครับผม <laughs> เออมาซ้อนท้ายคนบ่เห็นหุงไปแล้วเด้อไผสิมานำเออไปน้ำบ่ครับผมสวัสดีทุกคนครับผม สวัสดีตุ้ยน้อย เอฟ ซี ตุ้ยน้อยกับร้านทัวร์นะครับเด้อสวัสดีทุกคนครับผมสวัสดีทั่วทั่วทั่วไทยครับผมไทยแลนด์ครับผม เป็นคนไทยแลนด์ครับวันนี้พาขี่รถเล่นไปเรื่อยครับผม กินลมกินซิ้วไปเรื่อยครับผม พาพี่น้องไป ถนนเขตหนองแขม เมื่อกี้เขตบางแคเขตน้ำมาบ้าบางบอนมาแล้วมันมาทางเขตหนองแขมบ้าง ถนนหนทางเป็นไรครับโอ้ยเนาะเต้นบัมบัมบัมตลอดทางนะครับผม อันกล้องบะมีกันสั่นเนี่ยคือเต้นคักอยู่เลยนี่ปันขี่รถไถนานะครับผม ทางเต้นครับ ทางก็เรียบบันไดครับผม สงสัยสิมี สั่งรถไฟฟ้าต่อพอ ไปนครปฐมไปวัดไร่ขิง ไปวัดดังยังคิดจำ ครับผม อ่าไปคิ้วครับผมไปคิ้วแดงๆนี่แหละ ผู้โดยสารเออรถ มาพุทธสถานกันด้วยกันเด้ออะไรกันนั่งน้องเดี๋ยวตุ๊กตา เหี่ยวเหี่ย ช่างกันว่าผู้โดยสารขึ้นเป็นแรง โอ้มาหน้า สุพรรณครับผม มีแค่สุพรรณครับผม โอ้ทางเก่งครับเนาะ ปั๊บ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 ครับผม โอ้เก่งครับโอ้ ผมหลายกระไร โอ้ มันปีตั้งตั้งตั้งนะครับผมเต้น ต้นไม้เย็นต้นไม้หลายครับผมน้ำขึ้นมามืดครับผม มันขึ้นมามืดนะเดี๋ยวนี้ โอ้ เดี๋ยวมึงคุมไปอยู่ อันเชียงบินครับผม ต้นไม้หลายๆน้ำขึ้นมันมี แสงไฟมาเลยครับมืดครับผม อันตรายเลยครับบ่บ่เป็นตางานอะไรครับเด้อ มืดครับผมขึ้นมืด ไฟไหม้อยู่กับขึ้นครับผม เย็นดีครับผมต้นไม้หลายเย็นดีอยู่แต่ว่ากลางคืนมันร้อนเฮ้ยมืดครับผมกลางคืนมืด ไปเบิ่งต้นไม้แถวเขตหนองแขมครับผม <laughs> บ่มีป้ายเบิ่งก็นี่แหละครับผมถนนต้นไม้หลาย ที่ถนนนี่แหละครับผมหลายครับว่าถนนอื่นมันมีต้นไม้มันนี่นะครับผมสังเกตเบิ่งเด้อในกรุงเทพครับ ผมผมมามือนี่แหละไปไป ที่แขม เลี้ยวซ้ายไปหนองแขมนะครับเด้อไปเขตหนองแขมเลี้ยวซ้าย ต้องไปกันนะครับผมก่อนไม้อ้อมนี้ โอ้รถขึ้นทางหลายเนี่ย รถไฟเขียวอยู่ว่าจะมาสูงนะจะมาเด้อเออย่านเนาะจะมาเด้อเออหามึงเลย ย่านเนาะ หาที่รถคนหนาส่วนหลังกันรถไฟไฟเขียวกันนี่นะครับพี่น้อง เฮ้ยหมวกคนนั้นเลยไฟ รถไฟออกมาแล้วเด้อ รถซ้อน รถรถใส่หมวกสองพัน ครับรถซ้อนสี่พันโอ้โหสูงครับก็สูงย่านย่าน ตาม กฎหมายแหละครับผมไม่ไหวแล้วต้องต้องตามแบบน้ำบักกาเห็นน้ำเยอะครับ ควบคุมนะครับเห็นงานมันไงมากที่รถก็ได้หมกกันครับ แล้วรักษาความปลอดภัยทุกคนนะครับผม อย่าดื้อเด้อใส่นะ ผมก็ใส่อยู่นะครับผม ผมย่านครับผม ให้ปาหน้ายังกับใส่อยู่ครับผมแน่นอน ลงตรงลงทาง เรือหลักได้นะครับ ที่สองล้อสามารถสี่ล้อก็ลงได้ ต้นไม้ติดอยู่นะครับผมเห็นบ่ต้นไม้หลายบ่ ออกมาเด้อยัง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  คุณละครับผมต้องไปไอ้ความน้อยความนี้นะครับเด้อคุณละ ออกไปจริงครับผมยิงเงาครับ ออกด้านหน้าสีออกไปลาหรือออกไปการเต็นนี้แล้วครับผมเต็นนี้ก็ได้ กันเต็นทั้งคนกับเต็นถนนครับผม สายหาทางครับผมเลี้ยวซ้ายออกไปทั้ง สายสีสุดคน พุทธมณฑลสายสีนะครับผม อันนี้คือทางกลับรถครับผมขนาดกลับได้แต่ว่าผมไม่ไปครับ <laughs> ผมจะไปทางนี้ครับไปได้หลายทางครับผมกลับหน้าก็ได้ทั้ง ตรงไปกลับหน้าก็ได้ครับแต่ว่าผมไม่ไป <laughs> ผมจะไปกลับสะพาน เออก็ทั้งสองสี่กับสี่พันนะครับสี่พันนี่สี่พันนี่น่ะเออ ผมพยานบอกสี่พัน มีเงินบอแฟนก็รถอยู่เนี่ย นี่ตรงไปก็พระรามสองครับผม ออกได้พระรามสองหาไทยครับผม เป็นว่าตำรวจผู้งามครับ ตำรวจกำนันตรงนี้คือกันนะ ตั้งตัวอะไร เจ้าหน้าที่นะครับว่า เข้าสู่ สมุทรสาครโอ้ตรงไปสมุทรสาครครับผมเข้าเขตสมุทรสาครแล้วครับผม เข้าเขตแล้วครับผม แล้วผมมาไปครับผม <laughs> ผมกลับรถก่อน กลับออกไปสายตีครับผมอันนี้คือสะพานครับผมเด้อ สายตี ก็ทางทางเดี๋ยวได้ ตรงไปครับ ครับผมตรงไปไป ขั้นครับผมมีขั้นไปผมเรียบ เดี๋ยวมาเบิ่งบรรยากาศตรงไหนของหน้าแบบนี้ครับผม ทางโค้งครับผม โค้งน้ำครับผม วางด้วย ไปทางไอ้ ไอ้นั่นก็ พุทธมณฑลสายสี่ครับผมศาลาสาศาลายา ก็บอกไทยบอก ไทยว่าเฮ้ยเขาบอกบอกไทยบอกบอกบอก บอกฟังเออฟังเอาเด้อครับผู้ใดฟังมาดูเรื่องก็แล้วไปครับผม คนฟังลุงเรื่องนี่ครับผม หยอกหยอกครับหยอกหยอกหยอก กระตุ้นนะครับเด้อตุ้ยหยอกเลยซื้อ คนละครับผมสายสี่ ผมไป ความไม่มีตรงไปครับผมมาถึงไปทั้งนี้ ผมจะมาทางนี้ โอ้รถหลายแต่ว่าไปไปเลยครับผมไปเลย ว่าครับผมรถบรรทุก ที่มันเป็นที่เราสะพานข้ามถนนเพชรเกษมครับผมสะพานข้าม ยังยาวไปเลยผมไป ไปวัดพุทธมณฑลสายสี่นะครับเด้อเดี๋ยวนี้ลงลงยึดมั่นเลยครับผม อยาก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 ไปเรื่อยๆครับดีแล้วครับผมไปเรื่อยๆดีกว่า ยึดกับแป๊บเดียวมากครับผมถ้าไม่อยากยึดครับผม คนขับรถใจเย็นนะครับเออ แข่งกันบ่แข่งกันบ่โอ้พอเรียนจริงๆครับผมจะตีผมเด้อ เด้อร่างจริง พาไปเล่น มาจากแถวพาไปเล่น พุทธมณฑลสายสี่ครับผม ไม่ได้เข้าสวนนะครับเด้อ กันเข้าสวนเด้อใช่เบิ่งครับผม ออกไปแล้วก็ออกมาไม่ได้เป็นโหลครับผม หาทางออกบ่พอนะครับผมปล่อยไปสู่มันคนเอออย่าบอกมันเลยสิเอ้ย ยาวๆครับผม ยาวๆผมมีตัดต่อครับผมเดี๋ยวมีการตัดต่อครับผม หยอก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 ครับผม ต้องเฮ็ดคลิปมาก็ได้คลิปหน้าก็นะครับเยอะจริง สามคนนะครับเออ นั่งอย่างดีครับผม คนหน่อยก็ได้คนละลายก็ได้คนจบจบก็ได้คนคนจบก็ได้แต่ว่าคนไหลก็แค่อย่างนั้นเด้อครับผมขอบคุณครับ จะได้คลิปของพี่น้องคนเงาเงาเงาแบบนี้ครับผมซิ่งแบบนี้ครับผม ผมมีเวียกเลยวันนี้คือวันหยุดที่ครับผม ผมเป็นคนขี้คร้านเด้อ วันหยุดนะหาที่มันเล่นไปเลยครับผมไปเลยโอ้รถหนังอ่ะโอ้ ไปไปไปเดินหมด ถ้าจะซื้ออยู่ โอ้ ที่เบิ่งแล้วกันหากาแฟที่ร้านไหนเนาะ แซ่บ บอกนะครับผมมาพุทธวัฒน์สายสีร้านไหนกาแฟแซ่บครับผม อยากกินกาแฟแซ่บๆกินแล้วดีดโอ้พ่อแม่นกินแล้วเฝ้า เฝ้าดูดูแบบนี้นะก็จมบ่มีบ่เท่าเป็นนี่นะ <laughs> เออไฟแดงนะครับผมไฟแดงเหรอ ไฟแดงเหรอครับผม เอ้ยมันก็ได้พักอืมอย่าตีกันเด้อเดี๋ยวเบิ่งนี่สิจ้าโอ้ยมาเต้นหมดกันเนาะ อืม ทำงานลุยไปฮะ จากไฟแดงครับผม โอ้มันซื้อบ้านดูกับบ้านเราโอ้สามล้านครับผม ถึงลอตเตอรี่จังหวัดเด้อซื้อบ้านเดียวเนาะนั่นเลยสามล้านหนึ่ง ซื้อบ้านนี่ก็ซื้อรถด้วยครับผมซื้อรถก็ไม่ได้ราคาซื้อบ้านไปที่ดินครับผม ซื้อบ้านได้ที่ดินครับ <laughs> ได้ดินได้บ้าน ค่ากะเพราสามสิบห้าบาทโอ้ ดูร้านขายรถ ขายเลย ไปไปไป ไปเรื่องคนเราแรงวัด โอ้ย หยอกหยอกครับผมหยอกหยอกเด้ออย่าว่ากันเด้อหยอกเป็นเด้อ โอ้ มีอะไรกินแซ่บๆปะ หาของกินครับผมไอ้ปั๊มน้ำมันปตท สายตีครับผมน้ำพ่วงซาเล้งไปนะครับผม โอ้กินอย่างดีเนาะเนาะ โอ้ผู้ผู้เฒ่าต้นผู้ผู้เฒ่าผู้ผมหงอกว่ะอืม อืมหยอกหยอกครับผมโอ้ไปเลยครับผมกิน หาหมองจอดกันครับผมหาหมองกิน กาแฟแซ่บๆก้อนแก้วละสิบห้าบาทกับพ่อ <laughs> เออซ้ายเบิ่งขวาก่อนเออไปก่อนแป๊บนึง จอดได้บ่นอน อืม บ่แม่นหมองไฟจอดสิ ไอ้หมองไฟจอดที่ไสกัน เออครับมอไซค์มอไซค์จอดครับ จอดแป๊บนึงนะผม กินกาแฟก่อนนะครับว่า
พี่พี่ครับพี่ครับรถรถพี่มีมีไม้ไอติมไหมครับพี่
ฮะ
รถพี่มีไม้ไอติมเปิดใต้เบาะไหมครับ
อ๋อ
พอดีพอดีรถผมมันมันมันกดเปิดอะไรไม่ได้เลยพี่แต่ผมไม่แน่ใจว่าไม้ไอติมแบบมันมันใช้ด้วยกันได้ไหมอะไรครับ
เชื่อมือเหรอ เชื่อมือเหรอครับพี่
อ่าฟอร์ซ่าครับ <laughs> ใช่ครับมันใช้ด้วยกันได้ไหมอะพี่
พอทราบไหม ไม่มี ไม่มี
ผมไม่แน่ใจครับพอดีกุญแจรถผมอยู่ใต้เบาะแล้วผมกดเปิดอะไรไม่ได้เลยอะพี่
อ๋อ อ๋อไม่มีไม่มี ไม่มีเครื่องมือ
ไม่มีใช่ไหมฮะ
ไม่มี
อ๋อ
ไม่ได้ออกเอาไว้ในที่บ้านนะ
อ๋อ
ไม่เป็นไรพอทราบเป็นไร
มันมันมันกดเปิดอะไรไม่ได้เลยพี่ผมกลัวว่าแบตมันหมดไงแล้วก็กลัวว่าสัญญาณรีโมทมัน
อ๋อ พอทราบผมก็มันก็เป็นนะ พอทราบผมอ่ะมันก็
เป็น เป็นเหมือนกันใช่ไหมพี่
อ๋อ
ผมพยายามเปิดนั่นออกแล้วอะแต่ว่ามันต้องใช้ไม้ไอติม
อ๋อ สตาร์ทสตาร์ทติดไหม
<laughs> ไม่กดกดอะไรไม่ได้เลยพี่
ตรงนี้อยู่ตรงนี้เนี่ย มันเป็น
มัน ไม่ไม่ไม่แน่ใจอะพี่
มันสตาร์ทติดปะ
ไม่ติดกดอะไรไม่ได้เลยพี่แล้วประเด็นคือ
มันมันมันไฟมันขึ้นหมดใช่ไหม
อ่าถ้าถ้ากดอย่างเงี้ยขึ้นหมดเลยแต่ว่าผมผมจำบาร์โค้ดไม่ได้
อ๋อเปิดอ๋อ
<laughs> ผมไม่แน่ใจว่าสัญญาณรีโมทมันฐานรีโมทมันหมดหรือว่าแบต
เอารีโมทอ่ะ
แบตรถมันหมดนะฮะ
รีโมทอ่ะ
เออ มันอยู่ใต้เบาะไงพี่รีโมทผม
อ๋อของอยู่ใต้เบาะใช่ไหม
ใช่ ผมหาวิธีเปิดเบาะอยู่ตอนเนี้ยพี่
เขาเขาเรียกว่าอะไรนะ อยู่ไหนวะ ผมไม่กล้าไว้เบาะเลยนะ
อะไรนะครับ
ผมไม่กล้าไว้ใต้เบาะเลยนะ
<laughs> มัน
เอาเอาไว้ตรงนี้ผมยังยังเสียวเลย รถผมอ่ะผม
เมื่อกี้เติมน้ำมันไงพี่
ผมต้องใส่กางเกงไว้ตลอดนะ
เออมันเติมน้ำมันแล้วผมแบบ
เออ บางทีผมก็ลืมเหมือนกันเอาไว้ในเบาะใต้เบาะโอ้ย
เออ ผมเติมน้ำมันแล้วมันมันผมหยิบกระเป๋าตังค์แล้วแก <laughs> เอาลงไปด้วยไง
อืม
ก็เลยแบบซวยไปเลยจังหวะ
ไม่มีก็ไม่มีเครื่องมือเลย
อืม
อืม
แต่ผมดูในคลิปเขาบอกว่าไม้ไอติมอ่ะมันมันใช้ได้ด้วยกันหมดทุกทุกคันไงพี่ก็เลยแบบลองพี่ใช้ฮอนด้าก็เลยลองถามพี่ดูไงฮะ
ตอนนั้นรถผมภาษาผม ผมไม่รู้สายมันหนู หนูมันเล่นในสายตรงนี้
อืม
นี่ตรงนี้ มันเอาอยู่นี่เส้นหนึ่งอ่ะ มันไปเล่นของผมในนี้
กดได้เลยเหรอพี่
โอ้โหผมไปจับไว้ที่บ้านตอนปีใหม่ผมจับไว้ตรงบ้านสองวันกลับสกลนครอ่ะจับไว้เฉยไม่ได้สตาร์ทเครื่องนะ
อืม อืม
แต่สตาร์ทยังไงก็ไม่ติดอ้าวรถมาเป็นไงมันไม่ติดวะ
อืม
โอ้โหไม่รู้เลยนะ
อืม
ผมผมพอติดผมไม่รู้ผมเคาะไปหมดทุกอย่างละผมไม่รู้จะทำไงมันติดผมแล้วขี่ไปศูนย์ศูนย์ก็บอกไม่เป็นไรอ้าวไม่เป็นไรได้ได้กลับได้ไงผมโอ้โหผมออกจากสกลนครบ่ายสอง
อืม
มันอยู่สาขามดับไฟแดงดับเฉยๆ
อืม
มันก็ไล่โค่นหมดนะ
แถวนี้ ศูนย์แถวนี้ก็ไม่รู้อยู่ไหน
ผมไม่รู้นะผมไม่ค่อยรู้เรื่องเหมือนกันผมขี่อย่างเดียวอ่ะบิดอย่างเดียว
อืม
พอมาไอ้ศูนย์สารคาม เขาไปไล่โค้ดใหม่หมดบอกปลอดภัยนะปลอดภัย
อืม
ขี่มาถึงกรุงเทพ
อืม
ตอนเช้ามาสตาร์ทไม่ติดอีกแล้วโอ้โหได้ขี่ไปไปศูนย์ที่ไหนได้มันนี่ไง
โอ้
ขาด โอ้แต่ว่าถ้ามันถ้าไม่ขาดมันก็มันขยับได้นะ
อืม
ติดนะโอ้โหนี่มันอยู่ในใต้เบาะนี่โอ้โห
ใช่ครับพี่
ดูดูยูดูยูทูบไอ้อะไรมันบอกว่าไง
ดูหมดแล้วฮะนี่ครับผมบอกเขาบอกเขาว่าถ้าเกิดว่ามีไม้ไอติมอ่ะมันเปิดใช้กันได้หมดเลย
โอ้
มันแก๊กเดียวเลยฮะ แต่ไม่มีใครขี่มอเตอร์ไซค์ขับเข้ามาเลย <laughs> ตอนเนี้ย
เออแปลกว่าแปลกปกติมันอยู่ในนี้มันมันต้องได้นะ
มันไม่ใช่พี่
มันมันมันแค่ห่างแค่ประมาณแค่นี้
ผมว่าถ่านรีโมทมันหมดอะ มันก็เลยแบบว่าเปิดอะไรไม่ได้
อืม ผม
ปกติกดแล้วมันจะแต๊กเลย เมื่อเช้าขี่ออกมายังกดได้อยู่เลย <laughs> เออ
โอ้โห มันน่ามันน่าเชื่อเลยนะ นี่แหละผมพอทราบผมก็ปวดหัวเหมือนกันนะ
เดี๋ยว พี่พี่รีบไปธุระไหมใช่ไหมฮะ พี่ไปรีบไปธุระใช่ไหมหรือเปล่าครับ
ผมว่าจะขี่วันนี้ผมว่าจะเอาอันนั้นมาเล่นแหละแต่ผมเลยขี่รถคันนี้มาเล่น
อ๋อโอเค
วันว่าไปหาหลานอยู่นี่
ต้องหาจังหวะขี่มอเตอร์ไซค์